รั้วเนี่ยมันไม่มีรางเบรก เนี่ยหลุดรางเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมพามาดูโซนนี้เนาะ
อ๋อ อุ๊ยเดี๋ยวนี่ผมไม่เคยรู้ดิเอ้ย
อ่าใช่หลุดมาเรียบร้อยแล้ว
นี่ไง
อันนี้ก็อย่างที่เห็นคือโอเคสายไฟต่อถูกต้องนะครับค่าโอห์มไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ เอ้ย คุณโอ๊ตฮะ ผมมีแก้ด้วยเหรอครับเนี่ย
อ๋ออันนี้มาจากของผมครับ มันติดมาจากในกระเป๋านะ อันนี้ยังไม่แก้ขนาดนั้นนะครับ
การที่เราจะซื้อหมู่บ้านจัดสรรนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เราต้องมีการตรวจรับบ้าน แต่อย่าเพิ่งเซ็นนะครับ เราต้องมีการตรวจรับบ้านจากผู้เชี่ยวชาญซะก่อน วันนี้ผมเลยนัดพี่โอ๊ตไว้ เดี๋ยวเราไปเจอพี่โอ๊ตกันว่าการที่ก่อนที่เราจะเข้าบ้านตรวจรับบ้านเนี่ยมันจะมี detail อะไรบ้าง ตามไปเลยครับ พี่โอ๊ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
พี่โอ๊ต
มิสเตอร์ชัวครับ inspector
มิสเตอร์ชัว ก็คือเป็นทีมที่อ่าเป็นบริษัทที่ตรวจรับบ้าน
ครับผม
หมู่บ้านจัดสรรคอนโดมิเนียม
ใช่ถูกต้องครับ
รวมถึงหมู่บ้านตัวเองได้ไหมครับ ที่ให้ช่างผู้รับเหมามาสร้าง
อ่า จริง ๆก็ได้เหมือนกันนะครับใช่ครับผม
ได้เหมือนกัน เข้าเรื่องเลยนะพี่แบบไม่มีความรู้มาก่อนเลยนะครับ
ครับผม
ว่าการที่ตรวจรับบ้านเนี่ยแล้วเขาก็จะให้แผ่นอะไรมาแปะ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 
ครับ อ่าๆๆครับผม
ก็ก็ตามที่คนที่ไม่มีความรู้ก็จะแปะไปเอาตรงนั้นตรงนี้แต่จริงๆมันมี
อืม
detail เยอะกว่านั้น
อ่า จริง ๆ มันมี detail ที่ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่า
ครับ
เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผม
อ่า
ผมพาดูคร่าวๆก่อน อย่างอันนี้บ้านคุณโหนก็มีการตรวจไป
ครับ
สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพาลองดูตัว
ครับ
defect ที่เราเจอกันก่อนเบื้องต้นเนี่ยพวกบานประตูนะครับ
ได้ครับ
อย่างตัวเนี้ยปิดเหมือนปิดได้สนิทปกติ แต่ถ้าดูจริงๆแล้วอ่ะบานมันยังมีอาการกระพืออยู่
อ๋อ
ใช่ ตัวนี้เนาะ อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะต้องไปปรับตัวเบ้ารับมันอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันแน่นขึ้นนะครับ
อาๆใช่ๆ ฝั่งนี้ไม่เท่ากันเลย
ถูกต้องใช่จะทำให้บานเนี่ยในอนาคต คือถามว่าวันนี้มันยังมีการให้ตัวเยอะขนาดเนี้ยในอนาคต ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะหลุดออกมาได้
ว้าว
อ่าประมาณนั้นนะครับอันนี้คนปกติก็จะรู้สึกว่าปิดเปิด
ว้าวว้าว
ได้ปกติไม่มีปัญหาแต่ถ้าสังเกตดูจากโซนท้ายนะฮะ
ครับ ครับ
ตัวประตูรั้วเนี่ยมันไม่มีรางเบรก เนี่ยหลุดรางเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมพามาดูโซนนี้เนาะ
อ๋อ อุ๊ยเดี๋ยวนี่ผมไม่เคยรู้ดิเอ้ย
อ่าใช่ หลุดมาเรียบร้อยแล้ว
นี่ไง นี่ไง หลุดไปแล้ว
ใช่ จริงๆ ถ้าเคยเห็นมันจะมีตัวเบรกรางก่อนอยู่ตอนท้ายนะครับเพื่อกันรางหลุด
ครับ ครับ
เพราะอันนี้อันตราย เพราะว่าบางทีเด็กมาเปิดปิดเนาะกลายเป็นว่าพอมันหลุดเนี่ย
ครับ
พอมันล้มทับทีเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
ครับ
ตัวนี้จะค่อนข้างแรงนิดหนึ่งนะครับผม
ครับ
อันนี้ก็กำลังจะ test ในเรื่องของการฉีดน้ำนะครับ คือเวลาจะ test เรื่องรั่วซึมนะครับ อันนี้ก็จะต้อง test เกี่ยวกับการฉีดน้ำทั้งหมดเลย ดูทุกเฟรมเลยว่าในสถานการณ์จริงถ้าฝนตกเนี่ยจะมีอาการรั่วซึมลงไปหรือเปล่านะครับ
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็ต้องมาไล่ฉีด พอฉีดเสร็จปุ๊บจะต้องใช้อินฟราเรดนะครับในการสแกนดูว่าจุดไหนเนี่ยของผนังเย็นผิดปกติไหม
ครับ
ซึ่งพอถ้าเผื่อเย็นผิดปกติเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดการรั่วซึมได้
ตอนนี้เข้ามาตัวบ้าน
โอเค ในตัวบ้านนะครับ
ครับคุณโอ๊ต
เดี๋ยวผมจะพาเดินดู defect คร่าวๆก่อนนะครับเบื้องต้นตอนนี้จะมีหลักๆ
ได้ฮะ
คือตามเหลี่ยมมุมผนัง ถ้าถ้าทางคุณโหนมองเนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะมีอาการเลื้อยนะครับ อันนี้มันเกิดจากการที่ว่าเก็บงานเหลี่ยมมุมไม่ดีนะครับ ซึ่งพอเหลี่ยมมุมมีอาการเลื้อยเนี่ยเวลาเข้าพวกเฟอร์นิเจอร์หรือ built-in เนี่ยจะมีปัญหาตอนหลัง
ครับ
โอเค ในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นโซนของห้องครัว
ครับ
นะครับ ห้องครัวของทางที่เนี่ยถ้าสังเกตคือผนังจะมีการบุกกระเบื้องนะครับ รวมถึงตัวเคาน์เตอร์ด้วย ซึ่งตอนนี้ที่เราเห็นชัดๆเนี่ยคือพอเคาน์เตอร์ตัวกระเบื้องที่เป็นสีขาวเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เยอะมากเลยคือมันเป็นรอยนะครับ
อ่า
อ่าซึ่งรอยพวกนี้ต้องดูก่อนว่าทางโครงการสามารถมาขัดแล้วออกได้ไหม
ครับ
ถ้าขัดแล้วออกไม่ได้ต้องทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือกระเบื้องที่มีอาการร่อนนะครับ อย่างเช่นจุดพวกนี้อันนี้คือปกติ
ครับ
นะครับ แต่โซนตรงนี้ อันนี้คือต่างกันเลยนะครับ
อ๋อ
ไอ้ตัวเนี้ยพอมันมีอาการร่อนเนี่ยกลายเป็นว่าปูนด้านในเนี่ยบางทีอ่ะมันไม่เต็ม
ครับ
พอไม่เต็มเนี่ยในอนาคตอ่ะพวกความร้อนหรือความกดอากาศมันเข้าไปมันมีโอกาสที่มันจะดันตัวออกมาได้
อืม นี่ไม่แน่ใจว่าขังน้ำทำไมครับตอนนี้
อ่าตัวนี้มันเป็นขังน้ำเพื่อดูการรั่วซึม
ครับ
ซึ่งเวลาขังสิ่งหนึ่งเพื่อดูการรั่วซึมเราจะต้องขังและระบายออกทุกรูที่มันมีการระบาย อย่างเช่นตัวนี้ถ้าสังเกตจะมีตัวรูระบายน้ำล้นหรือ
ครับ
overflow ก่อนนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็จะมีการเปิด เปิดเพื่อที่ว่าให้ทางน้ำเนี่ยมันระบายออกไปดูว่ารั่วซึมหรือเปล่า
อ๋อ
อย่างต่อมาคือจะต้องมีการปิดถังน้ำเอาไว้ อันนี้เช็คตัวจุกสะดืออ่างว่ามันเก็บน้ำได้จริงหรือเปล่าอ่าบางทีเคยเจอคือทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงน้ำมีอาการระดับลดลงเนี่ย
ครับ อ่า
อันนี้ต้องเปลี่ยนตัวจุกสะดืออ่างให้ลูกค้า
ข้างล่างก็อยู่ที่ประมาณนี้
ใช่ครับผม
ใช่ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันต่อครับไป
ได้เลยครับ โอเค ต่อไปในโซนบันไดนะครับ ที่เจอเบื้องต้นเนาะคือไม้บันไดมีอาการไม่แน่นนะครับ ขออภัยนะฮะ
ครับเอาเลยครับ
ตอนนี้ มีอาการที่ว่าพอเหยียบไปปุ๊บอะมันมีแกลบช่องว่างอยู่ของตัวระหว่างตัวลูกนอนกับลูกตั้งนะครับ
อ๋อนึกออก
เวลาเดินก็จะรู้สึกได้เลยว่ามันมีอาการโป่งกว่าปกตินะครับผม
ครับ
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวโครงการเขาจะต้องมาทำการยึดตัวไม้บันไดให้ใหม่
อืม
นะครับ
ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ ก็อยู่ในจุดของห้องนอนที่สอง เกิด เกิดปัญหาอีกแล้ว
โอเค
คือเรื่องอะไรพี่โอ๊ตเชิญเลยครับ
อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ
ได้ครับ
อ่าของตัวในห้องน้ำนี้นะครับ
ครับ
มีน้ำรั่วอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าสังเกตคือเนี่ยมีน้ำรั่วมาจากตัวบนหลังคาทั้งแนวเลยนะครับ อันนี้โครงการอ่ะเบื้องต้นอ่ะจะต้องทำการเปิดนะครับ
อ๋อ
แล้วขึ้นไปดูใต้หลังคา ว่ามันเกิดรั่วซึมมาจากตรงไหนอะไรยังไง แล้วต้องแก้ให้เรียบร้อยก่อน ในส่วนของฝ้าตัวนี้ที่โดนน้ำนะครับ จะต้องทำการเปลี่ยนเท่านั้นนะครับ
ครับ
จะต้องทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ของตัวห้องน้ำถ้าสังเกตของผมจะมีการขังน้ำ
อ่า ขังน้ำเอาไว้
อันนี้ขังน้ำเพื่อเช็คว่ามันมีการรั่วซึมไปข้างล่างไหมนะครับ
อ๋อ
เวลารั่วซึมไปข้างล่างจะรั่วซึมอยู่สองกรณี กรณีแรกคือรั่วซึมจากตัวพื้นเนี่ยแหละ พื้นบางทีการทำเขาเรียกว่าทำ floor seal ทำกันซึมอะทำไม่ดี มันก็มีโอกาสรั่วซึมได้ในจังหวะน้ำขัง
ครับ
อย่างที่สองคือจังหวะที่เวลาเราปล่อยน้ำนะครับ ปล่อยน้ำไปเสร็จปุ๊บ ถ้าน้ำรั่วในจังหวะที่เราปล่อยน้ำเนี่ย อันนี้เกิดจากตัวท่อด้านล่าง บางทีอาจจะเข้าไม่เรียบร้อย เข้าไม่แน่น
อ๋อ
ทำให้มันรั่วออกมาตามรอยต่อท่อได้ โอเค ในส่วนต่อไปนะครับ อันนี้ผมจะมาสาธิตการ test ของตัวน้ำอุ่นนะครับซึ่งจะเป็นจุดที่คนตรวจพลาดเยอะที่สุดเนาะผมเห็นทีมตรวจบางทีมก็อาจจะไม่ได้มาเช็คตรงนี้
ครับ
ซึ่งตัวสายไฟน้ำอุ่นจริงๆแล้วที่เราเคยเห็นคือสายไฟจะถูกพันแล้วก็เก็บไว้ที่ผนัง
ซ่อนอยู่
นะครับถูกต้องก็จะเป็นบล็อกปิดเอาไว้
ครับ ครับ
ซึ่งอันนี้ทางเราก็ทำการเอาออกมาแล้วก็ต่อให้เป็นลักษณะคล้ายกับว่าเป็นปลั๊กตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
เพราะว่าระบบตัวนี้มันเป็นระบบที่ถ้ามีไฟรั่วเนี่ยมีการตัดไฟเหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลอง test ให้ดูเนาะเราก็จะใช้ซ็อกเก็ตเสียบไปเลย อันนี้ก็อย่างที่เห็นคือโอเคสายไฟต่อถูกต้องนะครับค่าโอห์มไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ
อย่างที่สามคือก็ต้องมีการกดให้ไฟมันรั่ว สามสิบ มิลลิแอมป์ นี่ที่สังเกตคือเบรกเกอร์มีการตัดเรียบร้อยแล้ว
อ่า
อันนี้ถือว่าโอเค ดังนั้นก็จะต้องทำการถอดทุกห้องนะครับ เพื่อดูว่าตัวน้ำอุ่นที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นสายถูกต้องหรือเปล่า มีการตัดไฟจริงหรือเปล่า
ครับ
จุดที่ลูกค้ากังวลส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของพวกชักโครกกับการระบายนะครับผม
ครับ
อย่างชักโครกเนี่ยเราก็ต้องทำการหยอดตัวลูกบอลเป็นลักษณะคล้ายลูกปิงปองเนาะ
ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็จะหยอดลงไปแล้วดูว่าพอกดลงไปปุ๊บเนี่ยมันออกไปที่ถังบำบัดด้านหลังจริงหรือเปล่านะครับอาจจะทีมงานลองหยอดดูก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็หยอดลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวท่อระบายน้ำนะครับ ท่อระบายน้ำเราก็จะทำการหยอดเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยอย่างที่บอกคือเราขังน้ำเอาไว้เพื่อที่ว่าดูว่ารั่วซึมหรือเปล่า ในจังหวะที่เราปล่อยน้ำเนี่ยเราจะใช้ตัวลูกปิงปองนี้หยอดเข้าไปอีกทีหนึ่งเพื่อดูว่ามันไปออกที่ตัวบ่อดักกลิ่นของตัวด้านล่างไหมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวบ่อดักกลิ่นอีกทีหนึ่งนะครับผม
อ่า ประมาณนี้ อันนี้จากห้องน้ำ เอ้ย คุณโอ๊ตฮะ พรมมีแก้ด้วยเหรอครับเนี่ย
อ๋อ อันนี้มาจากของผมครับ มันติดมาจากในกระเป๋านะ
โอ้โห
อันนี้ยังไม่แก้ขนาดนั้นนะครับ
อ๋อ
ในส่วนของตัวหลังบ้านนะครับ อันนี้จะพามาดูที่เรากดตัวลูกปิงปองเนาะลงจากชักโครกมาเมื่อกี้เนาะ
ครับ
อันนี้ก็สังเกตก็คือจะมีการออกมาที่ตัวถังบำบัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า ลูกสีเหลือง
ใช่ ถูกต้องลูกสีเหลือง ซึ่งเราก็จะเทสในลักษณะนี้ของตัวทุกชักโครกเลย รวมถึงตัวท่อระบายด้วย
ครับ ครับ
ซึ่งท่อระบายก็จะออกมาในลักษณะของตัวบ่อนี้นะครับ แต่อันนี้จะมีลูกที่แล้วที่เราแจ้งว่ามันยังไม่ออกนะครับ
ครับ
ถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันจะมีเศษพวกปูน พวกเศษวัสดุอืม
อ๋อพวกทรายเข้าไป
พวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผม อันนี้เดี๋ยวโครงการก็ต้องทำการลอกท่อให้อีกทีหนึ่ง
นี่ก็ที่เราเห็นทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นจุดที่คุณโอ๊ตนะครับ
ครับผม
เจอจุดต่างๆ แล้วก็ทำ report ส่งให้กับโครงการแก้ไขต่อไป
ถูกต้องครับ
ก็อยากจะฝากสักนิดนึงนะครับ ก็คือว่าการตรวจรับบ้านเนี่ยไม่ใช่ว่าบางคนอาจจะมองว่า เอ้ย ฉันตรวจเองได้ง่ายๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่จริงๆมันมี detail กว่านั้นเยอะมาก ซึ่ง ซึ่งให้ผู้เชี่ยวชาญดีกว่า ที่เขามีความชำนาญในด้านนี้นะครับ มาตรวจรับบ้านให้เรานะครับ ช่องทางของคุณโอ๊ตเป็นยังไงบ้างครับเผื่ออยากจะติดต่อ
อ่า ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ
ครับ
จะมีทางเพจ Facebook นะครับ ก็พิมพ์ได้เลยว่า มิสเตอร์ Sure Inspector นะครับรับตรวจบ้านรับตรวจคอนโดนะครับผม
ครับ
อันนี้สามารถติดต่อเข้าไปทางเพจได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้ แปด เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หก นะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์ส่วนตัวผมเองแต่ยังไงถ้าเผื่อมาจากทางคุณโหนก็จะดูแลให้เป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับผม
ครับ โอเควันนี้ขอบคุณคุณโอ๊ตมากนะครับ
ได้เลยครับขอบคุณครับ
อ่ะยังไงเดี๋ยวเราก็เอาถ้าคุณโอ๊ตไม่ได้มารอบเดียวนะ
อ่าต้องมาสองรอบใช่
เดี๋ยวมาสองรอบมาตรวจอ่ามาตรวจงานความเรียบร้อยอีกรอบหนึ่งประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าสมมุติว่าอยากจะตรวจรับบ้านอย่าเพิ่งเซ็นรับบ้านอะไรทั้งนั้นนะครับให้สำหรับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมามามาตรวจรับบ้านดีกว่านะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
<laughs> ใช่ครับ สวัสดีครับ